ครับในวันนี้ผมจะพาท่านมาดูบรรยากาศการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาขอนแก่นนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับได้มีการเปิดเรียนมาเมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน แต่เนื่องจากสถานการณ์ การแพร่ระบาดของเชื้อโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ได้กลับมามีการระบาดกันอีกระลอก ประกอบกับในช่วงนี้ช่วงปลายเดือนมิถุนายน ก็มีปัญหาของแคมป์คนงานจากพื้นที่สีแดง ได้มีการระบาด ทำให้มีการล็อกดาวน์ส่งผลให้แรงงานต้องกลับคืนถิ่นกลับคืนยังภูมิลำเนาของตนเอง
เดี๋ยวแล้วครูจะเช็ค
และหลายจังหวัดนะครับก็ได้มีการปรับเปลี่ยน
ตัวก็ได้
หามาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า กันอีกระลอก
บทที่สองมีใครไม่เข้าใจไหมคะ
อย่างที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาขอนแก่นก็ได้
เตรียมเน็ตไว้เรียนวิชา
จัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ออกไปอีกหนึ่งสัปดาห์
Stand up
บรรยากาศภายในวิทยาลัยอาชีวศึกษาขอนแก่นนะครับ
หนึ่งทุกคน
ก็เต็มไปด้วยความเงียบเหงา มีเพียงคุณครู
ได้ยินคุณครูไหมคะลูก
และนักเรียนนักศึกษา ที่มาติดต่อส่งงานในบางรายวิชา
เอาทราบข่าวจากวิทยาลัยแล้วนะคะว่า
ตามที่คุณครูได้นัดหมายเอาไว้นะครับ
การสอนออนไลน์ทั้งหมด โอเคไหมคะ